อย่าลืมนะลูก เห็นป้ายโฆษณาไหม
เป็นกลุ่มอำเภอกลุ่มที่สี่ ซึ่งประกอบด้วย
เห็นป้ายโฆษณาไหม อยู่สี่แยก วิ ไรครูเรานั่นแหละนะ ตอนนี้กำลังออกสดอยู่นะหลายที่อยู่นะอยู่สกลนครเนี่ย เวลาเรามานั่งบนหน้าจอตัวนี้ เมื่อมีการประชุมนะลูกนะ นะ เพราะอยากทำไว้หลายอย่างนะ ใครที่เคยมองเห็นดวงจันทร์ นั่นแหละ จะได้ดูพระศักดิ์ พูด เกือบทุกคนนะลูกนะจำไว้
อำเภอพรรณานิคม อำเภออากาศอำนวย อำเภอกุสุมานและอำเภอโพนาแก้ว เป็นการแสดงท้องถิ่นศิลป์สร้างสรรค์ เสริงสุดมันทันสมัยว่าอย่างนั้นนะครับ เดี๋ยวสักครู่จะได้เห็นว่ามันยังไงนักแสดงจากโรงเรียนโพนงามศึกษาจากอำเภอโพนาแก้วนะครับจังหวัดสกลนคร ตอนนี้ดนตรียังเชื่องช้าอยู่นะครับ สาวภูไทยยืนยันได้เพราะผมเห็นหัวหน้าส่วนราชการตะลึงในความงามวันนี้ผมมองไปข้างท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครท่านผู้ว่าครับ ท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดสกลนครวันนี้งามทีเดียวนะครับท่านผู้ว่าครับสวยที่สุดแล้วครับ
เอาขอดูนายกเรากาชาดของเมืองสกลนครหน่อยนะ ขอดูหน้า นายกเรากาชาดสกลนครหน่อยนะ นะขอดูหน่อยนะวันนี้นะ ก็สามปีแล้วไม่ใช่เหรอ คณะรัฐบาลไทยมีงานอะไรออกมาบ้าง
แต่เห็นมาท่านนายกเหล่ากาชาดที่อยู่สกลนครมาหลายท่านท่านนี้ยืนยันว่า สวยที่สุดแล้วครับ และก็ที่เห็นยืนยันว่าสวยสุดซึ้งสาวผู้ไทย จริงๆวันนี้ท่านอุตสาหกรรมจังหวัดบอกไม่อยากย้ายไปจังหวัดเลย แต่จำเป็นต้องไป นะครับ
แล้วมาดูผู้อำนวยการ อุตสาหกรรมจังหวัดแล้วลูกนะเป็นใครมาจากไหน ตัวนี้ ถ้ามีไฟพ่อศักดิ์ทำไว้หมดแล้ว ตัวนี้นะลูกพ่อศักดิ์เอาไฟ เผาไว้เรียบร้อยแล้ว ไอ้พวกนี้ยังติดนิสัยขี้โกง ลูกอีกขี้โกง ลูกอีกขี้โกงอยู่เหมือนเดิมลูกเข้าใจหรือเปล่าจำไว้นะสกลนคร
พระธาตุเชิงชุมคู่บ้านพระตำหนักภูพานคู่เมือง
ค่ะ
งามลือเรื่องหนองหาน จะงามจริงหรือไม่ติดตามต่อไป
ค่ะ
แลตระการปราสาทพึ่ง สวยสุดซึ้งสาวผู้ไทย ถิ่นมั่นในพุทธธรรมเห็นภาพชัดเจนนะครับ
ค่ะ
อำเภอพรรณานิคม ซึ่งเป็นหนึ่งในกลุ่มอำเภอกลุ่มที่สี่นะครับเป็นชนเผ่าผู้ไทย ซึ่งท่านรองผู้ว่าการจังหวัดสกลนครท่านรองธีระ
งามเด้
ผู้ไทยพันนา
งามใส่สุดผู้ไทยอ่ะ
นะครับ พรรณานิคมคำขวัญประจำอำเภอว่า
แตกกูนี่
พระธาตุภูเพกล้ำค่า พระธาตุภูเพกก็คือปราสาทภูเพกซึ่งเราได้ขึ้นไปทำการแสดง
ค่ะ
ประกอบแสงสีเสียงอรดีมายาเมื่อสองสามปีที่แล้วพระเอกนั่งอยู่นี่ท่านอดีตรองผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร
ค่ะ
พระธาตุภูเพกล้ำค่า ถิ่นผ้าย้อมคราม วัดถ้ำขามร่มรื่น ภาคพื้นกสิกรรม วัฒนธรรมผู้ไทยธรรมะสดใส หลวงปู่ฟั่น หลวงปู่ฟั่นเป็นพระเกจิอาจารย์ที่ ชาวสกลนคร เชื่อมั่นและศรัทธาธรรมะหลวงปู่ฟั่นง่ายๆ เข้าใจทุกคนปฏิบัติได้ หลวงปู่ฟั่นสอนง่ายๆแล้วผมยึดถือปฏิบัติแล้วก็ รู้สึก ถึงรสพระธรรมของหลวงปู่ฟั่นง่ายๆนะครูอ้อยหลวงปู่ฟั่นสอนว่า
ค่ะ
วัดอยู่ที่ใจ ถ้าคุณสร้างวัดที่ใจได้ ทุกอย่างคุณสามารถกำหนดได้
ค่ะ
ไปวัดทุกวันใช่ว่าจะบรรลุธรรม แต่ถ้าคุณมีวัดอยู่ในหัวใจ คุณจะให้อภัยทุกสรรพสิ่งและคุณจะยืนอยู่บนโลกใบนี้ได้ด้วยความสุข และด้วย ความ ที่เราเป็นลูกศิษย์หลวงปู่ฟั่นเนี่ยผมเชื่อว่าหลวงปู่ฟั่นคือพระเกจิที่มี
ค่ะ
พระธรรมที่สามารถให้พวกเราได้เรียนรู้อย่างง่ายๆได้นะครับ
ค่ะ แล้วท่านก็มีเมตตาสูงมากด้วยใช่ไหมคะเท่าที่ได้ยินมา
นี่คือ ครับ แล้วก็อีกอำเภอหนึ่งที่อยู่ในขบวนนี้ก็คืออากาศอำนวยซึ่งอากาศอำนวยก็เป็นแผ่นดินของถิ่นของไทยย้อย นะครับชนเผ่าไทยย้อยที่ได้กล่าวไปแล้ว
เอ้ยเอ้ยหยอยหมายังไงเอ้ยไปค้นฝรั่งด้วย
คำขวัญของผู้ ของอำเภออากาศอำนวยนะครับ
หยอยหมาเนอะ
พระแก้วคู่บ้าน
ออกมาด้วยหยอยหมาควนนี่นะ
ศาลเจ้าปู่คุ้มเมือง งามลือเรื่องผ้ามัดหมี่ ประเพณีไหลเรือไฟ ปลาใหญ่ลุ่มน้ำยามสวยงามย้อยกองเหลงมาแล้วนะครับเซิงสุดมันทันสมัยนะครับ
มาแล้วค่ะ
ดวงตะเวนส่องแสง
เริ่มแล้ว
ยังแต่อายแต่เศร้า
นานนานนานประยุกต์มาแล้ว
อายลดคิดฮอดเจ้าสู่เศร้าสู่แล
เสียงปรบมือด้วยครับตามจังหวะดนตรี
จักว่าเป็นจังใด
สู่มอเตอร์ไซค์ห้างผมไม่ได้หรอก
เพิ่งเคยเห็นนะเนี่ย
ใช่ค่ะใช่ค่ะกำลังกำลังตื่นตะลึงอยู่ว่า
เอามาต้มมาหมกมาสุป
ท่านคุณนายนายอำเภอสนใจจะมา
เนี่ยเซิ้งสุดมัน
ส่วนเจ้าไปลงทง
ฟ้อนด้วยไหมครับ สามารถร่วมแจมได้นะครับ
คือละไปละนา
คุณนายอำเภอจิราพรเบิกบานดีเชิญมาฟ้อนข้างล่างเลยครับท่านนายอำเภอครับ